ทีมวอลเลย์ที่ดังสุดในไทย ทุกถ้วยแชมป์พวกชีจัดไป แชมป์ลีกของไทยและแชมป์แห่งทวีปเอเชีย เชิญพบกับ 6 สาวแซ่บ BG Volleyball Club สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห นี่ทีมวอลเลย์บอลหรือนางแบบเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ คุณหน่องปลื้มจิตเป็นกัปตันทีมก็บอกว่าทีมนี้ไม่ได้คัดจากฝีมือเลย
ใช่ค่ะ
คัดจาก
หน้าตาอันดับแรก
นี่ไปในทัวร์นาเมนต์ที่ไปคว้าแชมป์ที่เวียดนามมา
ค่ะ
ได้รางวัลด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นผู้เล่นชอบฆ่าคู่แข่งใช่ไหม most valuable player
ไม่ใช่
ไม่ใช่
MVP ค่ะ the most beautiful player
ผู้เล่นที่สวยที่สุดเพื่อนร่วมทีมบอกว่าไม่ตลกเลย เพราะได้ยินมา 800 กว่ารอบแล้ว <laughs> นะโพสต์ซิโพสต์ซิ most beautiful player
แม่
ปลื้มจิต เขาบอกในนี้มีคนหนึ่งเขาเรียกว่าเอาชีวิตรักตัวเองมาจนมาได้ดีในเกมวอลเลย์บอลนะครับ คือบุคคลที่มีคำขวัญว่าไม่รุกรับอย่างเดียว รับจนได้รางวัลรับยอดเยี่ยมของเอเชีย คนก็มีแต่อยากจะตบกันทำไมเธอชอบรับอะครับ
คิดว่ามันสะใจดีอะค่ะ
เฮ้ยโรคจิตปะ
คือ
เธอซาดิสเธอซาดิ
ยัง
ไม่ใช่
สเธอซาดิสละ
ฝั่งตัวตบคือตบแล้วสะใจ แต่ว่าทางฝั่งตัวรับเขามึงตบมาดิกูรับอ่ะรับได้กูสะใจกว่า
สะใจกว่า สะใจกว่าตีแรงมากแต่รับได้
อ๋อ no คนแบบนี้นอกจากเหมาะเป็นตัวรับแล้วเหมาะจะเอามาเป็นแฟนอย่างยิ่งนะครับ มาดูอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมครับ เป็นคนที่เขาบอกว่าพูดภาษา ของตัวเองก็คือชมพู่อารยา เวลาพูดต้องพูด
ก็ไม่รู้เรื่อง
ไปแซวเขาว่าเขาพูดไม่รู้เรื่องนี่เขาก็พูดรู้เรื่อง พรุ่งนี้มันยิ่งกว่าห้ามพลาดค่ะ